สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันแล้วนะคะ อยู่ตรงด่านข้างล่าง ต่อคิวกำลังจะชำระเงินเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนกัน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เบลได้มาเขาใหญ่ หมายหมายถึงว่ามาขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก็ ไม่รู้ข้างบนเป็นยังไง ก็ตื่นเต้นนิดนึง เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ชันอยู่นะคะ ก็พอประมาณถือว่ารถพันห้าก็ขึ้นได้ แต่เราออกไปมาแม่ฮ่องสอนก็คือพอดี บ้านบ้านแฟนอยู่แม่ฮ่องสอนไปมาก็ อันนั้นคือ ก็ยังจิบจิบนะ แต่ไม่ได้ไปด้วยรถคันนี้ ไปด้วยมอเตอร์ไซค์ค่ะ ก็ยังมอเตอร์ไซค์ก็ยังขึ้นได้ อันนี้คือรถไม่เคยมา
ตอนนี้ค่ะก็ขึ้นมาอยู่จุดชมวิวกมที่ สามสิบ จุดแรกนะคะ ก็มาจอด เพื่อที่จะมา ชมบรรยากาศกันนิดนึง
ช่วงที่มาก็มีคน
ก็ถือว่าไปเขามาหลายที่ที่นี่ก็
เยอะ
ใช้ได้ไม่แพ้กันคือสุดยอดเลยค่ะเขาใหญ่
ตอนนี้เราอยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ เอ่อ ที่นี่ตอนตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำสายสอน เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน ปล่อยๆอ่างเก็บน้ำ คนขึ้นมาเยอะแต่ถือว่ายังอากาศโล่ง ทำให้รู้สึกว่าการเดินทางมัน ที่นี่หรอ ที่ยิ่งจุด จุดหมายปลายทางจะไม่สำคัญเท่ากับ เส้นทางเดินทางระหว่างการเดินทางคือ มันคือที่สำคัญที่สุด ทางไป
ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวข้างบนของผาตอมใจแล้วนะคะ คนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวก็เลย ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมาก ข้างบนอันนี้มีของขายมี มีเครื่องดื่มมีขนมแต่ไม่ได้เข้าไปนะคะแล้วก็ไม่ได้เข้าไปรับประทาน อากาศดีมากแล้วช่วงที่ไปคือรู้สึกว่าจะมีแบบหมอกฝนด้วยแล้วก็มีฝนโปรยลงมาเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะลงจากผาตอมใจกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปที่พักของเรา วันนี้เราพักที่ลูกช้างเขาใหญ่แคมปิ้งค่ะ
นี้อยู่บน
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักกันแล้วค่ะ คือที่ลูกช้างเขาใหญ่แคมปิ้ง ก็ที่นี่ก็คือเราไปเห็นจากกลุ่มเที่ยวเขาใหญ่ก็เลยแบบ มาตามที่เขาแนะนำ วับล่า วับ เอ้ย ไม่ได้วับล่า วับแวบแรกที่มาเห็นคือ รู้สึกว่าที่นี่แบบตกแต่งน่ารัก แล้วก็ดู เป็นกันเองเรียบง่าย แล้วก็เป็นแคมป์ที่แบบน่าอยู่มากเลยค่ะ ดูสะอาดสะอ้าน เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศที่พักรอบๆ แล้วก็ไปพาไปดูห้องพักกันนะคะ
ก็มีอาหารอยู่
อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ด้านข้างของแคมป์สองนะคะ ถ้าเป็นโซนของ Ground Zone เขาก็จะมี อยู่ตรงแบบด้านหน้าที่ติดน้ำอ่ะสองเต็นท์ แล้วก็เป็นแบบตามต้นใต้ต้นไม้ ถ้าแบบบริเวณด้านในเขาก็จะมีเป็นลาน มีที่นั่งให้ จริงๆตรงใต้ต้นต้นไม้ก็ร่ม ร่มเงาดี คือเวลากลางวันก็จะไม่ร้อน แต่ให้อยู่ข้างหน้าเวลากลางวันเนี่ยจะร้อนนิดนึง แต่บันพอเริ่มเย็นบรรยากาศจะดีมากเลยค่ะ ส่วนด้านขวามือค่ะเป็น เอ่อ Tree Zone เป็นแคมป์ต้นไม้เนาะ ไม่นี้ไม่แน่ใจว่าแคมป์ที่เท่าไหร่ นะคะ แต่ก็จะมีตรงนี้ที่อยู่แบบด้านใน แล้วก็รู้สึกอีกสามเต็นท์จะหัน หันหน้าออกไปที่เขาลูกช้างค่ะ เราจะพาไป แวบดูที่ห้องที่เป็น Tree Zone ห้องที่เขาว่างอยู่ ถ้าขึ้นไปได้นะคะ น่าอาจจะมีพนักงานทำความสะอาดอยู่ มีเจ้าถิ่นด้วยนอนเฝ้า ตัวสีขาว
คือแบบทำความสะอาด
อันนี้คือ ทางขึ้นไปที่ อ่า เป็นบ้าน เป็นบ้าน Tree Zone ด้าน ด้านหน้าค่ะ ที่มีบันไดขึ้นไปก็จะ เห็นวิวเป็นเขาลูกช้างข้างหน้า เขาก็จะมีระเบียงนั่งข้างหน้าเหมือนกัน แบบนี้เลย ค่อนข้างเป็นส่วนตัวมากกว่า Ground Zone แต่ก็ดีทั้งสองแบบเลยค่ะ แล้วแต่คนชอบ ห้องน้ำในตัวเหมือนกันเลยค่ะ ราคาอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะคะ
คือดีตรงที่อะไรวะ เราไม่ต้องเราไม่ต้องใช้ยากันยุงเลยอะ คือแม่งที่นู่นฉีดให้ตายยุงแม่งยังเข้าขากูได้
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะ รู้สึกคืนที่ห้า ที่เรามา ที่เรามาเดินทางกันนะคะ ที่นี่เราพักที่บ้านลูกช้างเขาใหญ่แคมปิ้ง คือจะบอกว่า การบริการดีมาก ที่พักดีมาก แล้วก็ สะอาด เป็น เป็น เป็นกระเต็นท์กระโจมแต่ห้องน้ำในตัว แล้ววิวดีมาก คือถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่บนเขาใหญ่แต่อยู่ใกล้ๆเขาใหญ่ ทางขึ้นเขาใหญ่ห่างแค่ประมาณ สามกิโลได้ อากาศดีถึงแม้ไม่ได้ช่วงหน้าหนาวก็คือเย็นสบายนะคะ แล้วก็ ราคาก็คือสบายกระเป๋า คือใครที่ชอบความเรียบง่ายแล้วก็ ชิลๆ คือที่นี่แนะนำ แล้วก็ service ต่างๆของที่นี่คือบริการ น้ำแข็งฟรีตลอดเลยทั้งคืน มีเตาปิ้งย่างด้วย เตาปิ้งย่างนี่ก็ไม่เสียตังค์นะ คือถ้าอยากได้ก็คือแจ้งเขา แต่คือต้องไปเตรียมถ่านมาเอง แล้วอยากกินอะไร อยาก จะปิ้งอะไรหรืออะไรก็คือสั่งมาหรือไปซื้อจากข้างนอกมาได้เลย จานชามช้อนส้อมก็มี ให้บริการด้วย แต่คือ ให้ให้ล้างเองอะค่ะ คือเพราะว่าเขาไม่ได้คิดตังค์เนาะ เราก็ใช้เสร็จเราก็ล้างเอง ก็คือเป็นธรรมดา จะบอกว่าสำหรับทริป หกวันห้าคืนที่นี่คือ the best ที่ที่เมื่อคืนที่เราอยู่คืออยู่อยู่เขาใหญ่นะ ก็โอเคระดับมาตรฐานของโรงแรมเขาแหละ แต่ที่นี่คือแบบ เออ ตามมาตามมาตามรีวิวในกลุ่มเที่ยวเขาใหญ่ก็คือถาม ถามว่าคือชอบไหม คือชอบ ชอบมากที่สุดเลย ชอบมากกว่าที่บ้านสวยริมทานหรือแก่งคอยซะอีก ถ้าถ้าเลือกได้คือเราจะตัดที่นั่นออกนะ แล้วมาที่นี่สักสองคืน คือบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ก็ยังไงก็
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ฝากติด ติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องนี้นะคะ Bbelle Music Music Journey แล้วก็เพจ Eat Journey style belle peng ด้วยนะคะ ยังไงทริปหน้าจะไปไหนหรือมีวิดีโออะไรต่างๆ หรือจะเล่นดนตรีอะไร ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อาหารเช้าคือดีมากเลยค่ะ อร่อยแบบทุกอย่างเกลี้ยงเลยค่ะ เขาจะมีให้เลือกนะคะสำหรับชุดข้าวต้มหรือจะเป็น breakfast อันนี้คือเราเลือกชุดข้าวต้มสำหรับสองคน สุดยอดจริงๆ ไม่ผิดหวังที่นี่ ทุกอย่างเลยค่ะ